วิตเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วย
ปีหนึ่งคุณการก็ถูกฟ้อง เนื่องจากไปไปโพสต์ทวงเงินอะไรต่างๆเนี่ย กับเพื่อนสนิทของคุณเสก เอาตังค์ไปห้าล้าน นะครับก็ถูกฟ้องถูกอะไรต่างๆก็ทั้งคุณเสกและคุณการก็จะมาหาพี่เดนะครับนะก็วันจันทร์ก็สิบแปดนาฬิกาก็จะให้ช่วยเป็นทนายความในการสู้คดีนะครับน้องการเนี่ยก็เป็นคนน่ารักเลย นะก็คุยกันบ่อยนะนะผมก็ให้กำลังใจน้องเมื่อวานนี้ว่าป่วยก็รักษารักษาสุขภาพ อ่านะครับนะนะครับ อืมนะครับนะครับรักษาสุขภาพดูแลตัวเองนะครับเวลาจะโพสต์คลิปเวลาจะไลฟ์สดพี่เดก็ฝากน้องการว่าระมัดระวังหน่อย นะอย่าไปเรียกตีนเรียกหมายเยอะ เราก็ไม่ค่อยสบายอยู่แล้วสุขภาพก็ไม่ดีเมื่อวานนี้ก็เตือนไปน้องการว่าใจเย็นๆจะโพสต์จะไลฟ์หาอะไรต่างๆนะก็คิดถึงนะลูกถึงผัวบ้าง นะไม่ใช่วันนึงก็ ขึ้นมาไลฟ์มาโพสต์อ่ะ คดีความแม่ก็ตามมาตีนตามมาก็ห่วงใยกันในฐานะเป็นพี่เป็นน้องกันผมกับน้องการเนี่ยรู้จักกันมานาน สงสารเขา นะสงสารน้องการนะครับนะสงสารเขามากๆคนเราเนี่ยเราไม่ป่วยไม่เจ็บเราไม่รู้หรอกชีวิตเขาเนี่ยแม่งกำลังทดอ่ะน้องการเมียเสก นะคือเราต้องสงสารเขาอย่าไปด่าทอเขาเลยนะครับบางทีเราเห็นเขาแสดงพฤติกรรมอะไรต่างบางทีเขาอาจจะมีความเจ็บป่วยด้านสุขภาพด้านจิตใจนะครับผมเองก็สงสารเดี๋ยววันจันทร์ นะพี่เสกก็น่าจะพาน้องการมาพบพี่เดก็ใกล้ๆกันเนี่ยบ้านเนี่ยเขาอยู่วัชรพลอะไรใกล้ๆเนี่ยผมก็อยู่เนี่ยตรงรามอินทราเนี่ยใกล้ๆกัน นะครับก็เดี๋ยวก็นะเข้ามาคุยกันว่าจะต่อสู้คดีจะอะไรไงเพราะว่า ไปไปด่าเขาพูดง่าย ปากก็เป็นอย่างนั้นแหละน้องการอ่ะ แต่จริงๆลึกๆแล้วก็ไม่มีอะไรผมก็เป็นกำลังลงใจแล้วก็ให้กำลังใจเขาบ่อยแล้วก็โดนคดีเสียโป้ นะเสียเงินเสียทองคดีเสียโป้ไปเยอะยึดทรัพย์ก็ไม่ได้เพราะว่าทรัพย์สินเสียโป้ก็โดนรัฐบาลยึดไปหมด น้องการแกก็เครียดแกก็เสียเงินเสียทองไปเยอะโดนยึดทรัพย์ไปหมด นะเพราะว่าเอาไป เรื่องอะไรการมาดูการพนันอะไรนะ แกก็มีความเครียดสูญเสียเงินไปจำนวนมากเพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับคดีของน้องการกับพี่เสกโลโซเนี่ย นะ ไปดูทาหรณ์นะครับ อย่าไปเกี่ยวข้องกับคนสีเทา คนไหนที่สีเทามีปัญหาเรื่องเงินนี่อย่าไปยุ่งเลยนะทั้งสีเทาทั้งเรื่องเงินเนี่ย นะครับอย่ายุ่ง นะทั้งสีเทาและเรื่องเงินอย่ายุ่งนะครับคนสองประเภทมีปัญหาเรื่องเงินเนี่ยอย่างน้องปอนเนี่ย คนที่ยืมเงินก็คือเจ้าของเพจดังรับจ้างแฉบริการรับแฉทุกระดับประทับใจอ่ะ คุณไปดูในเพจไหนเขียนเนี่ยบริการแฉทุกระดับประทับใจ อ้างเป็นเพจข่าวนะครับแฉดาราแฉ คนนั้นคนนี้ นะแฉหนุ่มกะลาแฉอะไรต่างแฉคนดังๆแฉหมดอ่ะแต่สุดท้ายคืออะไร เบื้องหลังคือหลอกยืมตังค์ จากผู้เสียหายหลอกยืมตังค์จากคนดังๆเสียเงินเสียทองไปเยอะ ผมก็ฟ้องแล้วที่ศาลจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยนะปอนออนออนอะไรเนี่ยน้องปอนเนี่ยน้องปอน นะปอนออนข่าวเนี่ยน้องปอนนี่ก็โดนไปแกอัดคลิปแล้วเอาแกไปห้าหมื่นกว่าแล้วก็ไม่ใช้แล้วก็มีหลายคนที่โดนอีกเยอะแยะหลายเพจเขาก็มาร้องเรียนกับพี่เดแล้วพี่เดก็ฟ้องไปแล้วเพราะฉะนั้นเตือนภัยนะไอ้พวกแฉทั้งหลายเนี่ยแม่งไม่มีแฉฟรีหรอกรับจ้างแฉ รับจ้างด่านะครับ นะครับนี่ก็สุดท้ายก็คือมิจฉาชีพในรูปของนักแฉนักร้องนะครับเออว่ากันไปนะ จุกรู อ่านะครับ อ่านะครับมีอะไรบ้างที่น่าสนใจครับมีอะไรอยากจะให้พูดเรื่องอะไรก็พิมพ์มานะ อีกเรื่องหนึ่งก็เรื่องที่ว่าครูครับ นะอ่าครูนะที่ไปสอบครู นะที่จังหวัดแห่งหนึ่งไม่บอกจังหวัดไหนแล้วกันทำไปทำมาเขาบอกประกาศสอบได้ที่หนึ่งสักพักเขาบอกประกาศผิด ชิบหายแล้วเป็นไปได้ไงล่ะคนที่มีหน้าที่ตรวจประกาศเนี่ยแม่ก็ต้องรับผิดทางวินัยและอาญาหรือเปล่า มันเป็นหน้าที่แล้วมึงประกาศผิดพลาดได้ยังไงล่ะนะประกาศว่าน้องก็ได้ที่หนึ่งสุดท้าย ถึงเวลาจะรายงานตัวชื่อเขาหายไปมันต้องผิดวินัยนะมึงไม่ต้องรับผิดชอบอะไรกันเลยนะครับนะ นะมึงไม่ต้องรับผิดชอบอะไรกันเลยหรือ นะครับมึงไม่ต้องรับผิดชอบอะไรกันเลยหรือนะครับก็ฝากไว้นะไอ้ไอ้ประกาศผิดเนี่ยเขาได้ที่หนึ่งเลยประกาศได้ที่หนึ่งเขาหลงดีใจสุดท้ายปรากฏว่าอะไร นะสุดท้ายเป็นไงครับ สุดท้ายแม่งกลายเป็นไม่มีชื่อครับ แล้วก็ไม่มีงานทำครับและสุดท้ายจะเยียวยาด้วยการให้ไปสอนอะไรโรงเรียนใกล้บ้านแล้วผมว่าไอ้ระบบแบบนี้มันถือว่าระบบห่วยแตกหรือเปล่าครับ ระบบห่วยแตกหรือไม่อย่างไร นะครับระบบห่วยแตกหรือไม่อย่างไรน่าคิดนะ นะเป็นระบบห่วยแตกหรือเปล่า หืม นะเป็นระบบห่วยแตกไหมแล้วไม่ต้องรับผิดชอบหาอะไรเลยเหรอรัฐมนตรีศึกษาไปดูสิ นะครับเนี่ยประกาศผิดแล้วก็ แล้วก็ไปเล่นกับความรู้สึกเขาเขาคิดว่าเขาได้ที่หนึ่งไอ้ชิบหายสุดท้ายไม่ได้หาอะไรเลยและอ้างว่าประกาศผิดคนก็สงสัยแม่งทุจริตหรือเปล่า ช่วยเหลือคนดังคนพรรคพวกตัวเองหรือเปล่าและสุดท้ายเนี่ยแม่งก็เงียบหายไป แล้วก็ขอโทษขออภัยอะไรแค่นั้นหรือวะ อันนี้กูก็อยากจะถามไปยังผู้เกี่ยวข้องว่าพวกคุณจะเอากันแค่นี้เหรอ นะครับ นะครับว่าจะเอากันแค่นี้แหละครับว่าเออแค่ประกาศผิดเลิกลากันไปเยียวยาอะไรต่างผมว่าไม่น่าใช่นะ มันน่าจะต้องมีการลงโทษลงโทษไหม มีคนต้องรับผิดไปหรือจะผ่านผ่านไปแบบนั้นแบบนี้อย่างไรนะครับอันนี้ก็ฝากพี่น้องประชาชนนะ ลองไปคิดไปดูนะครับเออนะอืม อืม ไม่ไหวนะครับเนี่ยนะก็เรียนให้ อ่าพี่น้องได้ทราบกัน นะพี่เดก็อยากจะ นำมาเล่าสู่กันฟังว่าเฮ้ยมันยังไงกันแน่วะอืมอืม นะครับอ่า อ่าว่ากันไปนะครับอืม อืม โอ้แม่เจ้าครับนะก็อยากรู้เรื่องอะไรนะครับ ก็แสดงความ เรื่องต่อไปเรื่องผมกับน้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะครับก็ฝากพี่น้องสื่อมวลชนอย่าเอาผมไปเสี่ยมชนกับน้องนะผมกับน้องเจนนี่ไม่ได้มีปัญหาโกรธแค้นอะไรเลยและผมไม่มีเจตนาที่จะเอาสรรพากรไปตรวจสอบน้องเจนนี่นะ เจนนี่อย่าตกเป็นเหยื่อ อย่าไปบ้าจี้นะอ่าพี่เดย์เนี่ยไม่เคยที่จะไปเล่นงานน้องอะไรนะ อย่าบ้าจี้อย่าอะไรต่างๆอย่าตอบโต้ไปเรื่อยเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับสรรพากรจะลง นะฝากน้องเจนนี่นะ เพราะว่าผมเนี่ยมี เอฟ ซี อยู่สรรพากรเขาเล่าให้ฟังว่าพี่เดครับ สรรพากรเนี่ยเขาตรวจสอบพวกดารานักร้องอินฟลูเอนเซอร์อวดร่ำอวดรวยแม่ค้าออนไลน์โดนหมด ล่าสุดนี่ก็มีคนหนึ่งไอ้ที่แม่งขายไอ้ทองปลอมอ่ะไปซื้อรถปอร์เช่อะไรแล้วแม่งก็โดนไปแล้ว อีกรายหนึ่งก็เป็นเจ้าของโกดังอะไรสรรพากรแม่งก็ลงตรวจแล้วร่ำรวยชั่วโมงนึงเท่านั้นเท่านี้นะวันนี้ขายได้ดีชั่วโมงนึงไลฟ์สดได้ร้อยล้านมึงโดนนั่นแหละ และแล้วก็นะเขาเล่าให้ผมฟังมาก็ปรากฏแม่ค้าออนไลน์ระดับต้นๆตั้งบริษัทนอมินีขึ้นมา หกเจ็ด บริษัทกระจายรายได้ เอาลูกน้องตัวเองไปตั้งเป็นบริษัทอันนั้นก็โดนภาษีย้อนหลังไปเรียบร้อยแล้วนะเพราะฉะนั้นอ่าเพราะฉะนั้นเจนนี่ฟังพี่เดนะอย่าไปบ้าจี้อย่ามัวจะมานั่งทะเลาะกับพี่เดนะนะไปเตรียมตัวนะครับจัดการภาษีของตัวเองให้มันถูกต้อง นะครับนะอย่ามัวแต่มานั่งทะเลาะกับพี่เดเดี๋ยวจะหลงทางพี่เดนี่แม่งของแท้ ของแท้พี่เด อย่านะครับอย่าไม่ใครอย่ามายุ่งกับพี่เดนะครับ เนี่ยสรรพากรที่เป็น เอฟ ซี บอกพี่เดบอกเตือนเตือนนะพวกอวดรวยทั้งหลายวันนี้ซื้อบ้านวันนี้ซื้อรถ นะกิจการดีขายดีชั่วโมงนี้ไลฟ์สดได้ไปร้อยล้านโดนไปแล้วนะครับ โดนตรวจสอบภาษีหมดแล้วครับ นะแล้วก็ไอ้พวกขายทองกุ้งทองปลอมก็โดนแล้วนะครับ นะครับพวกอวดสร้อยเอาเงินมากองโดนหมดแล้วนะครับทุกโพสต์โดนหมดสรรพากรเขาได้หมดไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพี่เดเลย นะแล้วยิ่งมาแซะพี่เดหนักๆครับเดี๋ยวเขาจะไปกันเร็วกลัวจะไปกันหลายหน่วย นะครับนะนะครับเพราะฉะนั้นไปดูนะครับเราตั้งบริษัทขึ้นมากี่บริษัท เงินเข้าเท่าไหร่อะไรไม่ใช่ไปทำบัญชีแล้วก็ไปขาดทุนทุกบริษัทเลย สมมติตั้งบริษัทมาสามบริษัทเจ็ดบริษัทขาดทุนหมดแต่ปรากฏเจ้าของบริษัทเป็นไงรวยชิบหายเลยมีบ้านมีรถมีอันนั้นระวัง ระวังจะโดนภาษีย้อนหลังเพราะว่าคุณต้องอธิบายในเมื่อกิจการคุณขาดทุนหมดเลย นะแต่ปรากฏว่าเจ้าของกิจการรวยระวังมันจะไม่รอดนะ อย่ามานั่งทะเลาะกับพี่เดนะ นะรู้จักพี่เดน้อยนะผมเนี่ยเป็นอินฟลูเอนเซอร์สายการเมืองนะ นะครับไม่ใช่อินฟลูเอนเซอร์สายกฎหมายอย่างเดียวนะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลที่ผมได้มาเนี่ยแม่งชัด แล้วตอนนี้สรรพากรก็ดูหมดนะพวกนักคนดังนะ ทั้งหลายเนี่ย ของแท้นะ นะแล้วผมพูดอะไรเนี่ยไม่ไม่เคยพลาดนะ นะไม่เชื่อก็ลองดูได้นะถ้าใครอยากจะวัดกับผมลองได้เลยนะครับเดี๋ยวจะได้รู้อ่ะเพราะผมเนี่ย ต้องมีข้อมูลมาก่อนถึงจะพูดเพราะนั้นก็เตือนนะครับ อะไรเขาเรียกอะไรถ้าใครสีเทาๆนะอย่าอวดนะเขาเรียกว่าเทาอย่าอวด ถ้าเราสีเทาๆนะไม่ได้เสียภาษีอ่าโพสต์รถ sport car นะใช้ชีวิตหรูหรา นั่ง first class นะโอ้โหระวังนะครับจำได้ไหมเจ้าแม่การพนันเนี่ย นะที่ติดคุกไปแล้วอ่ะเป็นดาราเอ่อดาราหนังเนี่ยไอ้ดาราละครด้วย นะไฟไหม้แหวนเพชรราคาหลายสิบล้านหายนะครับมีเงินมีทองมากมายสุดท้าย โดนทั้งสรรพากรทั้ง ดี เอส ไอ ทั้งตำรวจตรวจสอบสุดท้ายติดคุกไปแล้วครับพร้อมกับผัวครับใช้ชีวิตหรูหรากินอยู่สุดท้ายแม่งเลยเงินจากเว็บพนัน นะครับ นักกฎหมายทนายความดังๆที่อวดร่ำอวดรวยก็เรียบร้อยไปหมดแล้วครับ นะครับโดนหมดครับทุกคนนะ นะดารานักร้องอะไรต่างๆโดนหมดครับอวดร่ำอวดรวยอย่างพี่เดชเนี่ยอยากจะอวดมันแต่แม่งไม่มี กูก็ไม่มีซุปเปอร์คาร์กูก็ไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้นบ้านราคาหกสิบล้านร้อยล้านกูก็ไม่มีกูมีอย่างเดียวคือหำครับ ถ้าจะมาตรวจในตรวจหำกูเลยนะนะนะครับรับรองแต่กูอาจจะหำเล็กหน่อยเพราะว่าแก่และหำเหี่ยวเพราะฉะนั้นระวังครับ นะพี่เดพูดเนี่ยคือเตือนภัยไว้นะโดยเฉพาะพวกแม่ค้าออนไลน์เนี่ยโดนไปหลายรายแล้ว นะครับนอกจากโดนเกี่ยวกับเรื่องภาษีเสร็จแม่งไปโดนเรื่องสินค้าปลอม เห็นไหมทางใต้อะดังๆเลยอ่ะผมก็รู้จักเลย โดนเนี่ยหน่วยงานเข้าไปตรวจสอบ นะเสียตังค์ไปตั้งเยอะตั้งแยะเท่าที่ผมทราบมานะนะครับคดีจบไปแล้วแล้วต่อมาก็มาไลฟ์สดต่อไลฟ์สดต่อเนี่ยก็ต้องจ่ายให้เจ้าหน้าที่เป็นรายเดือนหรือเปล่า จ่ายค่าคุ้มครอง นะสมัยนี้ครั้งแรกก็เข้าไปจับครั้งต่อไปก็เก็บเป็นรายเดือนหรือเปล่าครับ ถ้าไม่จริงเนี่ยโต้แย้งพี่เดนะของกูเนี่ยถ้ากูไม่มีข้อมูลเนี่ยนะกูไม่พูดหรอกแล้วข้อมูลของกูเนี่ยเอามาจากไหนนะก็หน่วยงานราชการเนี่ยเขาส่งมาให้ เอฟ ซี กูทั้งนั้นแหละพี่เดครับเมื่อวานนี้ไปจับแม่ค้าไลฟ์สดนะครับ ไม่ได้เสียภาษี สินค้าปลอมสินค้าไม่มีคุณภาพ พอจับเสร็จหลังจากนั้นเคลียร์กันเรียบร้อย เปิดได้เหมือนเดิมครับไลฟ์สดได้เหมือนเดิมเพราะอะไรจ่ายเป็นรายเดือนจ้า นะครับนะเหมือนบ่อนการพนันอะเว็บพนันอะครั้งแรกเข้าไปจับ พอรู้จักกันเรียบร้อยครับไงจ่ายเป็นรายเดือนจ้า นะครับ นะอะไรที่กูพูดเนี่ย ถ้าใครบอกไม่จริงนะฟ้องกูได้เลยนะครับนะกูจะได้เอาไปแฉในศาลเลยและสิ่งที่กู